สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี นี่เดินทางเข้าบ้านพักครับพี่น้องครับ ปกติแล้วมื้อนี้เขาสิเดินกรุงเทพ แต่พอดี มีพายุเข้าฝนตกพี่น้องก็เลยยกเลิก ก็ต้องได้เดินทางกลับ <coughs> ใกล้ถึงโดมแล้วครับพี่น้องครับ นาน วันนี้เขาเดินทางเข้าสู่ บ้านแพง เข้าสู่บ้านพัก รอมือเดียวคือ หลังจากนี้ไปก็คือมือปิดวงวันที่ยี่สิบแปดครับพี่น้องครับ ยี่สิบแปดสิฮอดนี่ ตอนนี้รถทีมงานเรากำลังทยอยทยอยเข้า มาถึงแล้วถึงแล้วพี่น้องถึงแล้วถึงโดมแล้ว <coughs> ก็ฮอดหลายหลายขั้นแล้วครับพี่น้อง เฮาฮอดขั้นที่เท่าใดนี่ ขั้นสุดท้ายบ่ น่า ถึงแล้ว มาถึงอาณาจักรลำเพลินแล้วครับพี่น้องครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงโอ้โห โอ้ยกล่องจอภาพเสียบ่ โทรศัพท์ก็ได้ อ้าว โอ้ เอาเดินทางมาถึงแล้วครับพี่น้องครับอาณาจักรลำเพลินสาวน้อยเพชรบ้านแพง ปกติแล้วมื้อนี้เขาสิเล่นอยู่ ยังเล่นอยู่กรุงเทพอยู่พี่น้อง แต่พอดีพายุเข้าฝนตก เล่นบ่ได้ก็เลยยกเลิก ก็ต้องเดินทางกลับ มาฮอดบ้านฮอดซองฮอดโดมแล้วฮอดสำนักงานของเฮาแล้ว ฮอด อาณาจักรลำเพลินแล้วครับพี่น้องครับ สิได้พ้อกันอีกคือวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนเป็นมือปิดวงของสาวน้อยและพี่น้องเด้อ อย่าลืมมาให้กำลังใจครับพี่น้องครับวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดมิถุนา อย่าลืมมาให้กำลังใจเมื่อนั้นครับพี่น้องครับ รถบัส ฮอด ขั้นสุดท้ายพี่น้องรถบัส อาจารย์นักดนตรี กำลังพาคนของเขาห้องเขาห้องพักห้องหยังห้องเศร้า โอ้มาด่วนแต่ขั้นนี้ไหม สวัสดีครับสวัสดีครับ มาด่วนกระมูแท้ มาด่วนแท้ เออ เออ ฝากระโปรงว่าผิดเลย หน้านี้ไม่สิลำบากจังนะเพราะ พี่น้องเพราะว่าฝนตกเนาะ เทิงฝนตกเทิงเล่นโอ้ย ขึ้นนี่ก็ได้ เดี๋ยวทางผู้จัดงานเพิ่นได้ยกเลิก พายุเขาจะวันที่ยี่สิบเจ็ดเออใครวันที่ยี่สิบแปดบ่เขาเป็นมือปิดวงพอดีพี่น้อง รถเขาอยู่เขาบ้านวะนี่ รถที่เขาบ้านบ่ พอดีนะเขาได้ขนของลงเบิดพอดี
ว่าวันที่ยี่สิบแปดบ่ได้ใช้ดอกมั้งเนาะ
มือปิด บ่บ่
แปด
ยี่สิบแปดบ่ได้ใส่
ก็คือมื้อเช้าขนลงเบิด
ของขนลงเบิดมื้อนี้แหละ ของพ่อใหญ่หลอดอยู่ทั้งรถมีอยู่บ่
อะไรครับ
ของพ่อใหญ่หลอดเลย
โอ้โหน่าจะมีเดี๋ยวเอาลง
โอ้มาได้ของ ใหญ่ทั้งสองอันใช่ปะ ยังนะตัน ยังนะ
เสริมรถครับว่า
เอ้ โอ้โหโอ้โห เอาคนของมาเบิดเด้อรถบัสที่ได้กลับบ้าน รถบัสกลับบ้านเพื่อน
กลับบ้านอยู่บ่ไอ้
ครับครับครับ
ไอ้สิกลับ ทางไหนเส้นไหน
ทางโกสุมไหม
โอ้ออกกันเท่าไหร่
ออกเชียงเออ เอาวันแพ้กับฝนตกตัวเมื่อคืนนี่ ลูกเต๋าไหมมากับลูกเต๋า บ้านตัวอยู่ทางไหน
คุณแล้วไปเอาน้องค่ายพุ่นแล้ว
อุปาท
เพราะว่ามันมีรถของขอนแก่น
อืม
อย่างเดียวก็ยังมือเช้าไปนัดขึ้นอยู่บ้าน
เออ โอ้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  อ๋อ ยี่สิบหกยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดมีแมวล่าพี่น้องมีแมวแมวล่าก่อนสิปิดวง วันที่ยี่สิบแปดคือปิดวงแหละ ยี่สิบแปดมิถุนา อ่ะมื้อนี้ต่างฝ่ายต่างคนต่างกลับบ้านแล้วพี่น้อง เอาโอเคครับคลิปนี้ไว้ที่นี้พอไม่ได้คลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน Official กับพี่น้องครับวันที่ยี่สิบแปดเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะพี่น้องเด้อ ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดเป็นการเป็นแมวล่าพี่น้อง ยี่สิบแปดเจอกันมือปิดวง อย่าลืมมาให้กำลังใจครับพี่น้องครับ พอกันคลิปหน้าครับ